สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ พบกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีตุลนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ สัปดาห์คเนศจตุรถีนะคะ สัปดาห์ที่องค์พระพิฆเนศเสด็จมาใกล้โลกมนุษย์ที่สุดนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 9 จนถึงวันที่ 15 กันยายน ปีพ.ศ. 2567 ใครเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ให้พิมพ์คำว่าเจโฮแล้วบอกว่ารวยนะคะ ถือว่าเป็นการขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะอ่ะดวงชะตาในชาวราศีตุลนะคะ ดวงในชาวราศีตุลจะบอกเลยว่า ท่านน่ะ ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ก่อนวันที่ 19 ถึงวันที่ 15 ที่อาจารย์กำลังจะทำนายอยู่คุณสุทธิกรเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะคลีนพลังงานลบหรือยังทุกคนนะคะที่ สั่งออดิโคโลของอาจารย์ไปนะคะอย่าลืมคลีนพลังงานลบนะคะเราจะไม่รับพลังงานลบคลีนพลังงานลบก่อนแล้วก็อัดในเรื่องของกลิ่นเข้าไปนี่ก็เป็นศาสตร์สุคนธบำบัดนะคะเพราะเราจะสดชื่นทีนี้ในชาวราศีตุล ดวงชะตาของท่าน ท่านจะได้รับข่าวสารจากคู่แข่งจากศัตรูจากมารอะไรประมาณนี้ หรือเป็นข่าวสารที่แบบ เขามีปัญหาไปแล้วนะหรือเขาเป็นอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่ต้องสนใจนะเป็นลักษณะของการแก้แค้นสะใจพวกนี้อาจารย์จะไม่ลงลึกเอาเป็นว่าได้รู้ได้เห็นโดยบังเอิญแล้วยังไงมันไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตตัดไปนะคะลูกเราเอาแต่พลังงานที่ดีเชื่ออาจารย์นะแต่ในชาวราศีตุลคุณจะได้รับข่าวสารที่ดีๆในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของพลังงานอะไรที่มันอึมครึมอยู่ในตัวแล้วคุณก็จะเจอยาดีหมอดีนะคะโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไปหรือคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่หมอทาง วิทยาศาสตร์รักษาไม่ค่อยหายนะคะไปเจอพิธีกรรมอะไรบางอย่างง่ายๆหรือครูบาอาจารย์ชี้แนะให้นะคะก็ต้องบอกว่าคุณจะชนะมารทีนี้ในช่วงสัปดาห์นี้ดวงชะตาของในชาวราศีตุลอาจารย์จะบอกเลยว่าให้คุณไหว้บูชาพระอุปคุตนะคะบูชาพระอุปคุตเนี่ยหัวใจหลักนะเดี๋ยวตามคลิปช่วงท้ายถ้าอาจารย์ไม่ลืมหรือครูบาอาจารย์ไม่ให้พูดแล้วกันถือว่าอย่างนี้แล้วกันอาจารย์จะบอกเคล็ดลับให้ง่ายๆไปทำเองได้นะคะพระอุปคุตนะใครรู้จักพระอุปคุตพิมพ์ไว้ เพราะในบางท้องถิ่นหรือบางจังหวัดไม่รู้จริงๆนะคะไม่รู้จักประมาณนี้นะคะพระอุปคุตเนี่ยเรียกง่ายๆว่าชนะมารเลยแล้วท่านก็ยังเป็น องค์พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่ยังอยู่บนโลกใบนี้นะมีความเชื่อกันอย่างนั้นเลยนะคะเขาจึงมีพิธีกรรมทางเหนือเนี่ยจะใส่บาตรพระอุปคุตนะคะในช่วง วันเพ็ญมันจะภาษาเหนือเรียกว่า เปงพุธอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์ไปเรียกเขาเพี้ยน <laughs> ดูไม่งามอีกเปงพุธใช่ไหมแม่นก่อ เปงพุธก็จะเป็นวันเพ็ญนะคะเพ็ญขึ้น15ค่ำแล้วก็พุธนี่ก็คือวันพุธเนี่ยแหละอาจารย์ก็ไปร่วมตักบาตรกันอยู่เรื่อยๆนะคะวันนั้นได้มีโอกาสไป ตักบาตรที่วันคืนวันเพ็ญพุธในท่าน้ำของเจ้ายายดวงเดือนนะเชียงใหม่คือท่านตอนที่ ยังมีชีวิตอยู่ท่านจะไปใส่บาตรตลอดนะคะวันนั้นก็เป็นวันเกิดของอาจารย์ด้วยก็ได้ใส่บาตรทีนี้พอเขาก็มีพิธีกรรมในการเสี่ยงทายพระอุปคุตขึ้นมานะเขาจะให้ช่วงที่พระสวดเนี่ยก็จะให้สามเณรน้อยเนี่ยไปเสี่ยงทายเลยนะคะจับหินหรือจับอะไรมาได้ณตรงนั้นคือเขาก็จะ ตั้งสมมุติฐานว่าสิ่งนั้นคือ พระอุปคุตนะคะทีนี้พออาจารย์รู้แล้วมันก็จะเป็นช่วงเที่ยงคืนก้าวเข้าสู่อีกวันหนึ่งอาจารย์นำน้ำผึ้งเดือน5ไปถวายทันทีเลยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะก็ได้ทำช่วงปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของในชาวราศีตุลท่านจะได้รับข่าวดีและข่าวดีตรงนี้เป็นข่าวดีที่ พระผู้เป็นเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้กับคุณในเขารู้ว่าคุณทำความดีมาตลอดวงเล็บด้วยนะในบางคนที่ ทำความไม่ดี <laughs> มันก็อาจจะไปโทษดวงดาวในตำแหน่งของอะไรก็แล้วแต่นะเราไม่ว่ากันแต่ถ้าคุณหลับตานึกอันนี้คือสิ่งที่เราปกปิดซ่อนเร้นแล้วเราก็ทำผิดเรื่อยมาเพื่อเอาตัวรอดตรงเนี้ยมันจะได้ถูกเปิดโปงเปิดเผยแต่ถ้าในเมื่อไม่มีใครรู้เลยนะคะเราก็จะเป็นในสถานการณ์ที่หวาดกลัวหรือเริ่มเป็นช่วงใช้กรรมและใช้กรรมก็จะเป็นความรู้สึกที่ มันไม่เป็นตามเป้าหมายแล้วก็รู้สึกอึมครึมอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับใครที่ ช่วงที่ผ่านมามีอะไรปกปิดซ่อนเร้นแต่คนที่บอกว่าหนู ผมทำความดีมาตลอดอาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้ความดีจะยิ่งส่งผลทำให้คุณ ดีขึ้นดีขึ้น จะมีผู้ใหญ่มาดีลงานกับคุณ พร้อมที่จะลงทุนให้พร้อมลงหลักปักฐานพร้อมให้พื้นที่ตรงนี้โยงไปด้วยนะถ้ามีคนที่มาหยิบยื่นข้อเสนอประมาณนี้มีในเรื่องของการให้ทำกิจการอะไรหรือเข้าไปอยู่ในที่อะไรบางอย่างหรืออันเนี้ยที่ตรงเนี้ยฉันมีอยู่เธอเข้าไปทำทีนะคะ จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับพื้นที่ที่เป็นอาถรรพ์เพราะฉะนั้นนะคะคุณก็จะมีซิกเซนส์ที่จะต้อง มูไปด้วย ภาษารุ่นใหม่เขาเรียกมูเนาะแล้วก็เสริมเข้าไปด้วยนะคะทำไปเสริมไปนะคะเรียกว่า สร้างบารมีให้อยู่เหนือกับแรงอาถรรพ์ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นการบูชาในเรื่องของ เขาเรียกว่าพิธีกรรมเหมือนเรากำลังลงหลักปักฐานน่ะก็ทำในเรื่องของเสาเอกให้ดีนะคะในการที่จะขุดหลุมทำตั้งเสาเอกอันนี้ในแง่ของคนที่กำลังจะลงหลักปักฐานทั้งบ้านเรือนและก็กิจการนะ การตั้งเสาเอกของคุณจะต้องพิถีพิถันกว่าคนทั่วไปเพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์อะไรบางอย่างเพราะที่นั้นน่ะมันต้องธรณีสารบางอย่างหรือคุณกำลังอยู่ในบ้านที่รู้สึกเลยว่าตั้งแต่ย้ายเข้ามามันมีปัญหาตลอดมันไม่ค่อยโอเคเลยมันก็จะมีพิธีกรรมที่จะต้องทำปีละครั้งตรงเนี้ยอย่างบางบ้านเรือนอาจารย์จะต้องบวงสรวงให้ตามบ้านเรือนโรงงานเช่นยกตัวอย่าง ไปอยู่ในบ้าน ในที่ ที่ เป็นสระใหญ่เป็นหลุมเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถมนะคะหรือเป็นทางน้ำไหลเป็นคลองเป็นคูอะไรต่างๆหรือเป็นทางเก่าแล้วก็ไปปิดทางเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยตรงนี้คนดวงแข็งอยู่ได้อยู่แล้วรวยด้วยแต่เราก็จะต้องทำเอื้อเฟื้อให้กับสถานที่นั้นๆแล้วก็จะยิ่งเจริญรุ่งเรืองแล้วก็จะแนะนำในชาวราศีตุลเมื่อดวงท่านมาในสู่ทิศทางที่ดีแล้วแต่ก็ระมัดระวังเรื่องอาถรรพ์สิ่งที่มองไม่เห็นในเรื่องของสิ่งเร้นลับนะอาจารย์จะให้คุณเนี่ย ไหว้เจ้าที่หรือพระภูมิเนี่ยทุก วันพระ จะส่งเสริมทำให้คุณนั้นเจริญก้าวหน้าแล้วก็ทำการสิ่งใดแล้วยิ่งดีแล้วบ้านของคุณนะคะต้องบอกเลยว่า ถ้าในสภาวะที่ผ่านมาหรือช่วงนี้เงินหมุนไม่ทันและกะไม่รอดแน่เลยมันจะรอดแบบบุดหวิดอ่ะ มีลูกศิษย์บางคนบอกอาจารย์นะ ไป นอนโรงพยาบาล หมดเงินไปเป็นแสนๆเลยแต่สุดท้ายมาประกันเบิกได้เฉยอย่างเงี้ย ซึ่งเห็นไหมรอดหวุดหวิดนะหรือ หมอแทงแล้วว่าเป็นโรคนี้น่ากลัวมากนะคะน่ากลัวมากทีนี้พอ ไปอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่าหายแล้วนี่ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเพราะยังไงก็แล้วแต่ท่านก็จะต้องสักการะกับสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะช่วงนี้เขามีพลังอำนาจมากและเดือนนี้เป็นเดือนอุปราคาเป็นเดือนจันทรุปราคาราหูอมจันทร์ท่านจะประมาทเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะไม่ได้กลางคืนกลางค่ำเนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องไปไหน อยู่บ้านนะคะ อย่างที่โบราณเขาเคยมีคำบอกว่า ถ้าดวงไม่ดีก็อยู่บ้าน อยู่บ้านสวดมนต์ใช้ได้อยู่แต่อาจารย์จะบอกลูกศิษย์ทุกคนว่าให้ทำสมาธิเยอะๆนะคะจะได้ส่งเสริมทำให้ชีวิตดีขึ้นเพราะฉะนั้นโดยสรุปในชาวราศีตุลนะคะเรื่องการงานการเงินจะมีข่าวดีมีผู้ใหญ่เข้ามา support คุณใครที่เป็นศัตรูของคุณนะคะคุณจะชนะศัตรูหมู่มารทั้งหมดทั้งมวลนะคะและในบ้านเรือนของท่านถ้าที่มันแรงมากต้องอัญเชิญนะคะพระภูมิเพื่อปกปักรักษาในสถานที่ดูนิวาสถานของท่านนะคะแล้วก็ ดูแลนิวสถานเพื่อให้เป็นมงคลนั่นเองนะคะในดวงชะตาของในชาวราศีตุลเนี่ยค่ะ ถ้าใครอยากจะลงลึกก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะก็จะต้องอาจารย์ก็จะต้องในลักษณะเหมือนขออนุญาตพระแม่ธรณีเพื่อเข้าไปดูในบ้านเลขที่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามีวาระเกี่ยวกับฮวงจุ้ยก็อันนี้ก็เป็นเคสพิเศษไปนะคะดวงของในชาวราศีตุลนะคะลงลึกอีกแล้วนะคะเรื่องการงานการเงินจะมีวิถีที่ดีขึ้นนะคะมีข่าวดีขึ้นนะคะจากที่เคยโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนทำผิดคิดร้ายทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็ต้องบอกว่าจะมีผู้มีอำนาจทรงพลังนะคะ แล้วก็มาช่วยคุณให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปเพราะฉะนั้น <coughs> เป็นสัปดาห์ที่ สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายขึ้นนะคะ ดูเองตื่นเต้นเอง <coughs> แล้วก็ acting เยอะเจ็บคอลูก เพราะว่า <coughs> FC ตุลเยอะ แล้วก็ อาจารย์ก็เห็นความบอบช้ำนะ <laughs> มาหลายปีมากกินแชมป์มากทีนี้มันเริ่มดีแล้วนะ มันเริ่มดีขึ้นก็จะสู่ในทิศทางที่ ฟ้าสดใสตัวเราเองเนี่ยต้องปรับสมดุลหยินหยางให้ดีแล้วมันก็จะได้บังเกิดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็จะมีคนมาขอคอนแทคเนื้อหอมมากถ้าคนทำงานเก่งๆและก็ปูพื้นฐานของตัวเองมาดีเลยสร้างชื่อเสียงหรือสร้างตัวตนตอนนี้คุณจะเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าจะมีคนเข้ามารายล้อมคุณนั่นเองและดวงของชาวราศีตุลนะ ถ้าได้ไหว้บูชาศาลหลักเมืองนะคะในที่ที่คุณอยู่หรือคุณตั้งกิจการจะส่งผลดีมากๆนะคะจะส่งผลดีมากๆรู้สึกว่าถ้าอาจารย์ <coughs> จำคิวงานไม่ผิด เดี๋ยวประมาณช่วงเดือนหน้ามั้งคะจะมีในเรื่องของ คนในเรื่องของอีกทีมหนึ่งที่เขาจะไปบวงสรวงนะคะหลักเมืองกรุงเทพนะคะมหานครก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะแพลนงานก่อนว่าจะ จัดสรรคิวงานในเรื่องของการไปตั้งพิธีบวงสรวงเนาะอ่ะทีนี้ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเรื่องของความรัก เรื่องความรักจะปรับสมดุลขึ้นได้ต้องใช้คำนี้นะเพราะก่อนหน้านี้คุณจะแบบ ไปไกลๆได้ไหม คนมีคู่แล้วเบื่อหน่ายชีวิตมากเลยชีวิตคู่มากเซ็งแต่ก็ขาดเขาไม่ได้ย้อนแย้งนะสับสนในตัวเองมากๆทีนี้คนที่ยังไม่มีคู่ล่ะคนโสดเอาละสัปดาห์นี้เนื้อหอม ยิ่งใครเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเก่งเนี่ยคนมารายล้อมเยอะเลยไม่รู้รายล้อมอยากได้เราไปใช้งานหรือว่ารายล้อมอยากจะชอบเรานะแต่ก็แหละเรามีดีเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะใจเย็นๆคนเข้ามาพิจารณาแล้วอาจารย์จะบอกเคล็ดลับของในชาวราศีตุลคนเข้ามาปุ๊บแสดงตัวตนหน่อยนึงตัวตนที่คุณเป็นอยู่ เจ้าอารมณ์อารมณ์ร้ายหรือไม่ชอบอันนี้อันนั้น โชว์ไปเลยค่ะโชว์ไปเลยเปิดเผย รับไม่ได้เดี๋ยวคิวถัดไปเข้ามาเห็นไหมดีไหม ใครได้ในเรื่องของน้ำมันว่านพญาไก่แดงที่ เช่าบูชาอาจารย์ไปเนาะหรือเนี่ยแหละพุทธคุณของเครื่องหอมนะคะให้ใช้ก็จะเกิดเป็นเมตตามหานิยมคนมารายล้อมนะคะแล้วก็เนื้อหอมทั้งในเรื่องของเรื่องงานนะคะแล้วก็มีความให้เกียรติคุณเคารพบูชาด้วยนะ <laughs> ดูศักดิ์สิทธิ์มากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ย้ำอยู่เสมอๆว่าให้ชาวราศีตุลทำดีแล้วคุณจะได้ดีคำนี้พูดดูเชยอยู่น่าเบื่อแต่มันยังใช้ได้กับในชาวตุลอย่าลืมว่าในชาวตุลมันคือสัญลักษณ์อะไร สัญลักษณ์ของตาชั่งเพราะฉะนั้นมันอาจจะไหวบ้างด้วยความเซนซิทีฟหรือความตรงไปตรงมาหรือความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชีวิตของท่านแต่เราก็จะต้องปรับให้เราอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุขและก็ถูกต้องอาจารย์จะฝากไว้เลยนะด้วยความรักนะ FC อันนี้จะนอกเรื่องนิดนึง จริงๆอาจารย์เวลาอาจารย์ดูดวงอยากจะสอนด้วยซ้ำ <laughs> แต่ทีมงานก็จะบอกไม่ใช่ไลฟ์โค้ชอะไรเงี้ยแต่ด้วยความเป็นแม่ไงก็อยากสอนนะคะดวงชะตาของในชาวราศีตุลเนี่ย คุณสร้างคุณงามความดีไว้เหอะ แม้กระทั่งไม่มีใครเห็นหรือคุณจะรู้สึกท้อแท้แต่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเฝ้ามองคุณอยู่นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้แหละทำดีได้ดีคำพูดนี้มันจะดูเชยและดูง่ายหรือโดนสอนมาตั้งแต่ไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นแล้วและมันยังใช้ได้แล้วคุณจะขอบคุณถ้าใคร อยู่กับอาจารย์ยาวนานมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะอาจารย์จะลงเรื่องนี้เยอะๆทำดีไว้เตรียมไว้เตรียมไว้นะเดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราจะได้ใช้ผลบุญนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เมื่อ2วันอาจารย์ขึ้น ตัวหนังสือหนาไว้เลยว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ทดสอบบารมีของตัวเองได้เลย ถ้าเราดีนะโหยงานเข้าเงินเข้า connection เข้า แสดงว่าคุณบารมี ที่ทำมา ปาดเหงื่อปาดน้ำตามันส่งผล แต่ถ้าบอกว่า เดือนนี้สุดอาจารย์ กินเล็กกินน้อยกับบริษัทไว้ <laughs> ปกปิดซ่อนเร้นกับลักซ้อนไว้โป๊ะแตกหมดเลยนี่ก็คือกรรมมันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้น แต่ถ้าวันนี้เราไม่สร้างอนาคตเราก็จะไม่ต้องรับนะคะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของในชาวราศีตุล ก็เร่งในเรื่องของการเสริมอำนาจของบารมีไว้บารมีสะสมมากๆก็จะกลายเป็นวาสนาวาสนาก็คือถึงพร้อมที่จะได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่หวัง จะได้ตำแหน่งหน้าที่ ยศถาบรรดาศักดิ์อยู่ในที่ที่สง่างามนะคะคุณจะได้สมความปรารถนาแสดงความยินดีโอ้ขอต่อได้ไหมอยากพูดอ่ะ เดี๋ยวทีมงานช่วยเพื่อนราศีเมื่อกี้หน่อยนะราศีตุล พระอุปคุต ถ้าที่ไหนมี หรือลูกศิษย์อาจารย์ <coughs> ลูกศิษย์อาจารย์ ราศีตุลเยอะมากนะ ถ้าชมคลิปนี้ให้คุณนำข้าวเหนียว3ก้อน แทนคำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะมาถวายพระอุปคุตพร้อมด้วยปัจจัยใส่ลงในบาตรนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้คุณเจริญก้าวหน้าส่วนบ้านใครมีการบูชาพระอุปคุตถวายแบบนี้นะนี่เป็นเคล็ดลับสายครูบาบุญชุ่มที่อาจารย์ได้มานะคะครูบาเจ้าน้อยตาทิพย์ท่านให้ท่านมอบวิชานี้ให้เลยเป็นการที่สวดพยุงดวงลูกศิษย์แบบ7วัน7คืนโอ้โหกระหน่ำมากเลยบอกว่าโอ้โหถ้าชีวิตเราเนี่ย เจอครูบาอาจารย์ดีๆแล้วก็มาดูแล ดวงให้เราแบบเนี้ยไม่ได้หลับได้นอนเฝ้าไม่ให้เทียนดับอะไรเงี้ยโอ้โหสุดยอดจริงๆสมัยนี้ก็จะหาค่อนข้างยากหน่อยคนที่ดำรงไว้ซึ่งจารีตและประเพณีพิธีกรรมโบราณนั่นเองนะคะเอาละ